เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้ ได้ ฤกษ์ได้ยามนะฮะ วันนี้มาอัปเดตบ่อกุ้งเรานะฮะเดินไปทำไมเมื่อกี้ วันนี้มาอัปเดตบ่อกุ้งอันนี้น้ำขุ่นเลยเพิ่งลงไปนะฮะ ขุ่นเลย เพิ่งลงไปจับตัวกุ้งมานะฮะ ตอนนี้ก็ อายุกุ้งได้ที่แล้วนะ แต่ยังไม่ได้ขายนะ <coughs> ตอนนี้กุ้งอายุ2เดือนเต็ม 2 เดือนเต็มพอดี อันนี้เอาขึ้นมาประมาณ5ตัวมั้ง 4-5 ตัว ตอนจับไม่ได้เอาให้ดู ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนจับ โอเคครับนี่พอดีขังไว้ตรงนี้ออกไป ยังไม่ออกยังไม่ออก เดี๋ยวว่าออกกันละ แป๊บนึงจับกล้องดีๆก่อน เอาไหมเอาไหมเบิ่งหันกล้องดับ เดี๋ยวมาเบิ่งกุ้ง เบิ่งหันกล้องดับผมเลยได้ เปลี่ยนสายไหม สายผม กล้องผมยังใช้สายกับ power bank อยู่ มาเบิ่งกุ้งเขา กุ้งอายุ2เดือนจับมา4ตัวเหมือนกัน <laughs> นึกว่าหาตัว นี่นะครับ โอ้อันนี้คือตัวใหญ่ ใส่ใหญ่สุดก็สิประมาณนี้ครับ เห็นบ่ ชัดบ่ ภาพชัดบ่ อันนี้คือใส่ใหญ่สุดครับ โอ้ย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  ทรมานกุ้งอีกแล้วค่อย ลงน้ำซะ ใส่น้อยสุดก็สิมีพวก น้อยน้อยก็น้อยอีหลีครับใส่น้อยสุดมัน น้อยแบบน้อยอีหลีเลยมันบ่ใหญ่เหมือนมันบ่กินอาหารนำเขา โอ้แสดงว่าเพิ่งลอกคราบตินี่ นั่นครับไอ้ก้ามกุ้งมัน เห็นปะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันก้ามกุ้งมันครับมันอ่อนๆเป็นอ่อนๆอยู่ มันเพิ่งลอกคราบมาตัวนี้ ตัวอ่อนๆอยู่ ประมาณนี้ บ่รู้ผมเบิ่งถูกบ่บ่รู้นะฮะอันนี้เบิ่งจากฟาร์มใหญ่เพิ่นพาเบิ่ง บ่รู้ว่าผู้หรือแม่ <laughs> นี่ ก็สิประมาณนี้แต่ตัวนี้คือยังมันลอกคราบบ่ออก เป็นหัวตะไคร่น้ำ หัวเป็นตะไคร่น้ำ แต่กุ้งเริ่มออกสีแล้วครับสีเริ่มชัดแล้วครับ เริ่มออกสีฟ้าแล้ว เริ่มเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินละ นี่บางตัวก็กล้าม ข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งน้อย นี่บ่เท่ากัน ตัวนี้มันลอกคราบคล้ำไหมครับ บางตัวผมจับ มันก็หลุดมือผมขาด กล้ามขาดไป ตัวนี้ก็สิประมาณขีด เกือบจะขีดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ น่าจะประมาณ หนีบมือ <laughs> โหเจ็บเติบ ใส่นี่ประมาณ3ตัว 3ตัวขีด 3ตัว 2ตัว 3ตัวขีดครับ 2ตัวขีด ไปครับ ผมสิปล่อยแล้วเด้อครับ เอาไว้โดนเดี๋ยวมันนอก <laughs> เดี๋ยวกุ้งผมนอก ปล่อยแล้ว โอเค ล้างก่อน น้ำขุ่นเบิด ผมลงเด่นอยู่ผู้เดียว หน้าหนาวครับ หน้าหนาวกุ้งมันนอกไว ผมบ่ค่อยอยากเอาขึ้นโดนดอก แต่ว่ามันก็โดนเติบ โอเคครับผม กุ้งเขาก็สิโตประมาณหนึ่งละ นี่คันเทียบกับก้านกล้วยก็สิประมาณใดวะ เทียบกับก้านกล้วยได้เลย นี่ประมาณก้านกล้วยก้านนี้พอดี นี่ คันเทียบกับก้านกล้วยนะก็สิประมาณนี้พอดี <laughs> ก็ส่ำไซส์ส่ำกุ้งขาวกุ้งแช่น้ำปลาบ้านเราทั่วไปครับ ราคาโล250 <laughs> ที่เราซื้อมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาทั่วไป บ่อนี้เราก็สิเป็นจั่งใดล่ะ บ่อนี้เราเอาปลาดุกใหญ่ปลาดุกมาแต่สากะชังครับ ทีนี้เรา รอปลาดุกหุ่นนี้ใหญ่ แล้วเราก็สิย้ายออก เบิด ผมก็สิขุดลงไปอีก ให้มันลึกกว่านี้จักหน่อย ทีนี้เราค่อยสิเอากุ้งชุดใหม่มาลง ดีบ่ดีจะได้ขยายบ่อนำให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะไซส์นี้มันขนาด4 คูณ 8เมตรนะฮะ น่าจะได้ขยายบ่ออยู่ดอก เพื่อได้เฮ็ดชุดใหญ่ <laughs> เพื่อได้เลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะนะฮะ เพราะตอนนี้มันมีทั้งกุ้งทั้งปลา ก็สิมีกุ้งฝอยบ้านเรากับกุ้งแม่น้ำ กับปลาดุก นะฮะ อยู่ในบ่อนี่ กุ้งแม่น้ำก็ประมาณ5-6ตัวนะครับ ผมถิ่มลง <laughs> มันจากสานั้นเนาะ มันบ่อ มันใหญ่บ่ทันกัน ผมก็เลยย้ายมานี่ หมู่ตัวน้อยๆ ตัวส่ำใดหมู่ตัวนี่ มันตัวส่ำต้นข้าวโพดนี่ ผมก็ได้ย้ายมา <laughs> <coughs> นี่เริ่มมีสีสันสีเขียวแล้วครับ นำขอบบ่อนำสวนหย่อมของผมเริ่มมีสีเขียวๆขึ้นมาแล้ว นี่เป็นได เป็นตาอยู่บ่ครับ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย ก็สิประมาณนี้มั้ง ก็รอแค่เอาปลาดุกขึ้น เดี๋ยวเรื่องกุ้งก็สิอีกเดือนที่ 3 แล้วครับ เจอกันเดือนหน้า เดือนหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเดือนหน้า คันมันรอดถึงนะ <laughs> คันมันบ่น็อกก่อนหน้าหนาวนี่ เพราะช่วงนี้หนาวมากครับ ปีใหม่ อีกบ่กี่มื้อก็สิปีใหม่แล้วครับ บ่ถึง 10 มื้อด้วยซ้ำ เพราะอุณหภูมิก่อนปีใหม่นี่ก็บางมื้อก็ 14 องศา 13 องศา 15 องศา เขตนี้ประมาณ 14-15 องศาครับ ก็เย็น เย็นมาก เย็นพอสมควรเลยแหละ นี่ช่วงนี้ผมก็ย้ายไปนอนอยู่พู้น เอาเต็นท์ไปกางนอนอยู่พู้น เซานอนอยู่นี่แล้ว <laughs> ไปกินบรรยากาศกันอยู่พู้นครับ ครับ นี่หญ้าแถวนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว หญ้าเริ่มแห้งแล้ว เริ่มออกสู่หน้าแล้งแล้ว พืชผักก็อุดมสมบูรณ์อยู่ครับ <laughs> พอมีอยู่มีกินครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมีหยังถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ พอช่วงใดห่างๆอีหลีผมก็บ่ได้อยู่บ้าน หรือผมบ่มีแนวถ่ายอีหลี ผมก็สิห่างๆจักหน่อย ก็สิพยายามหาคลิปสั้นมาลง พอได้บ่ได้ห่างเหินกันเกินไปนะ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย <laughs>